กลับมาช่วงสุดท้ายนะคะ
เออ
ช่วงนี้พี่โสจะมีคติสอนใจเนาะ
เดี๋ยวโจ๊กค่อยว่าทีหลังกันแล้วกันนะแต่ว่าวันนี้มีคติสอนใจกันนะ
ติอ่าอ่า ค่ะ
อืม
คุณเพชรฟังตั้งใจฟังหน่อยแล้วกัน
ทำไมต้องคุณเพชรตั้งใจ
เออ
ฮะให้กำลังง่วนๆอยู่ก็หาคติพจน์อยู่
อืม
หนึ่ง อายุ20 ปีขึ้นไปนะ
เออ
ถิ่นกำเนิดหรือว่าต่างถิ่นก็คล้ายคลึงกัน ไปถึงไหนก็ปรับตัวได้
เออ
อ่า
เห็นไหม
อ่า
อายุ30 ปีขึ้นไปกลางคืนหรือกลางวันก็คล้ายคลึงกัน ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนสักกี่วันกี่คืนก็ไม่เป็นไร
อืม
ยังคึกอยู่ อายุ40 ปีขึ้นไปนะ
อ่า
ระดับการศึกษาสูงหรือต่ำก็คล้ายคลึงกัน
อ่า
เผลอๆคนมีการศึกษาน้อยกว่ายังสามารถหาเงินได้เก่งกว่า
อืม
เออจริงจริงเอ้ยจริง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 
ใช่ไหม อายุ50 ปีขึ้นไปสวยหรือขี้เหร่ก็หรือก็คล้ายคลึงกัน จะสวยแค่ไหนรอยย่นรอยตีนกาฝ้ากระก็เต็มใบหน้าเหมือนกัน
เออไม่แน
ยกเว้นคนที่ไม่เป็น่
ไม่แน่
คนไม่เป็นโม
คือคน
ยกเว้นคนที่แบบใช้แคลร์มาตั้งแต่อายุต้นๆอะไร
ที่มี คนที่มีตังอ่ะคนที่มีตังไปโม
ใช้แคร์ไม่มีกระ ใช้แคร์ไม่มีกระไม่มีฝ้า
เออ ค่ะ
แต่แคลร์เพิ่งมา
นะ ทีนี้อายุ60 ปีขึ้นไปตำแหน่งใหญ่หรือเล็กก็คล้ายคลึงกันเกษียณแล้วก็ต่างไร้ตำแหน่งเหมือนกัน
ไม่แน่
อืม
ไม่แน่ไปนั่งไป
เดี๋ยวนี้เขาขยาย
ที่
ทำประธานบอร์ด
แล้วเออ
ปรึกษาเป็นที่ปรึกษา
บอร์ดเบิร์ดแล้วก็มี
ที่ประธานบอร์ดที่ปรึกษาใช่ไหม
อืมอืม
ใช่ใช่
อายุ70 ปีขึ้นไปบ้านหลังใหญ่โตหรือเล็กก็คล้ายคลึงกันไขข้ออักเสบเดินเหินไม่สะดวกคงต้องการเนื้อที่ในบ้านแค่นิดเดียวก็ไม่แน่อีกไม่แน่เพราะว่าบางคนก็นั่งรถเข็นไปได้
ถูกต้องถูกต้อง เออไม่หรอกจริงๆเขาไม่ต้องการบริเวณที่กว้างใหญ่นะเนี่ย
ใช่ไหม ใช่ไหม
จริงๆชีวิตเนี่ยคนธรรมดาปกติอ่ะยังไม่จบต่อก่อน
อายุ80 ปีขึ้นไปเงินมากหรือเงินน้อยก็คล้ายคลึงกันโอกาสใช้จ่ายจะมีสักกี่มากน้อย
ตะบันน้ำกิน
เรียกเลี้ยงเด็กได้ไหม เลี้ยงเด็กได้ไหม
ก็ชูใจชื่นใจ
อายุ90 ปีขึ้นไปนะผู้ชายหรือผู้หญิงก็คล้ายคลึงกันเพราะเรื่องนั้นมันจบไปนานแล้ว
เออ
<laughs>
เรื่องไหนเรื่องไหน
ไม่รู้เรื่องนั้นอ่ะ ฮะ
ไม่แต่ว่า
นี่บอกอายุ100 ปีขึ้นไปนะจะนอนหรือลุกก็คล้ายคลึงกันเพราะลุกขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร
เหรอ 100 ปี
ก็จริง ลุกไม่ได้ด้วย
อืม
ชั่วชีวิตหนึ่งของคนเราก็คงไม่แตกต่างกันมากน้อยสักแค่ไหนนะตรงให้ตกมองให้เข้าใจเพ่งทะลุชีวิตแค่นี้เอง
อืมอืม
อืมจริง อย่างตอนนี้ผมกับเมียนั่งคุยกันนะ
ค่ะ
ว่าโลกเราตอนแก่เนี่ยแม่งคงน่าตกใจนะโอ้ง่ายๆเดี๋ยวตอนอีกสัก
เคยคุยไหมใครตายก่อนใครเคยคุยไหม
20 ปี
ใครตายก่อนใครอะ
ผมน่าตายก่อนนะ
เหรอ ตอมใจ
เปล่าไอ้พวกนี้ไม่รู้หรอกบางทีนะ
มันจะไปรู้ได้ไงคุณ ไอ้คนที่อายุที่คึกคักคึกคักเนี่ยนะตายก่อนก็มีเยอะแยะไป
เออที่บางทีแบบไม่ป่วยไม่ป่วยไม่ป่วยเลยนะพอถึงที่ไปเลยอะไร
ใช่
ไอ้ที่
เออคือ
อย่างเงี้ย
คึกคักเนี่ยอ้าวตายซะแล้วมาไปขับรถซิ่งไปทำนั่น
จริง
อืมอืม
นี่ใช่ไหมไปพูดไปเข้าหูคนยิงตายไปแล้วเนี่ย รู้ได้ไง
ๆคือ มันไม่มีใครทำนายอนาคตได้
ไม่ได้หรอกรู้วันเกิดไม่รู้วันตาย
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นนักโทษประหารนักโทษประหารยังไม่รู้ว่าตายเมื่อไหร่ซ้ำไปเขาบอกไม่ยอมประหารนะเขาเลื่อนไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่
เออ
อืม
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะนี่
ผม
หมดละ
วันนี้
หิวผมหิว
ผมก็หิว
จบจบด้วยการมองโลก โดยดวงตาเห็นธรรมเว้ย
เออ ใช่
อืมจริงจริงจริง
ปลงๆซะมั่งนะ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวก่อนจากกันนะคะ เราเวลารีรันของรายการเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยคือออกอากาศทุกวันศุกร์3
เออ
ทุ่มเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะรีรันคือเช้าวันเสาร์
อ่าฮะ
ตีสามครึ่งถึงตีสี่ครึ่ง
โอ้โหใครไปดูน่ะ
ต่างประเทศไงอเมริกาไง
อ๋อ
ใช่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 
นี่เช้าวันเสาร์ตีสามครึ่งถึงตีสี่ครึ่งนะคะแล้วก็
โอเคโอเคโอเค
ผมตื่นแล้วนั่นน่ะนะ
รีรันอีกทีวันอาทิตย์4 ทุ่มถึง5 ทุ่มนะคะ
อ่า
โอเคโอเค
เพราะฉะนั้นก็
โอเค
ดูเราได้ตลอดเลยทาง News One ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แล้วก็รายการเรากลับมาตามปกติแล้วนะคะใครที่ได้ชมหรือว่าหายกันไปนานแล้ว
เออตามรูปแบบ
ดูต่อกันไม่ติดเปิดกันทุกวันศุกร์มาเหมือนเดิมแล้วนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของเคาะไข่ใส่ข่าวแล้วค่ะลากันไปก่อนค่ะสวัสดี
อ่า ครับ สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ครับ
ับ